สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในช่อง noon.jrw เหมือนเดิมวันนี้แล้วก็จะมาอัปเดตของที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วโคตรชอบคือทุกคนจะต้องมีแบบควรมีมากๆกับอีกอันหนึ่งที่เราลองใช้แล้วแบบโอ้โหไม่ดีเลยไม่น่าซื้อมาเลยนะคะก็จะมาอัปเดตเพื่อนดูกันมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าตัวแรกของเราก็คือจะเป็น fyne นะคะกันแดดตัวนี้จะบอกว่าดีมากคือทุกคนควรจะมีมากๆคือตัวนี้มันจะเป็นกันแดดที่เรารู้สึกว่าเราอะตามหากันแดดแบบนี้มานานมากแล้วก็คือจะเป็นกันแดดที่สามารถกันแดดได้ดีหนึ่งเลยคือกันแดดต้องกันแดดได้ดีตัวนี้จะมีกันแดดที่สามารถกัน UVA 1 UVA 2 ได้คือ UVB ได้หมดแล้วก็มีพวก anti pollution ได้ด้วยแล้วก็เป็น anti oxidant ที่แบบดีมากใช่ป่ะก็คือเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วตรงนี้แต่สิ่งที่เราชอบมากกว่านั้นก็คือเนื้อเขาดูวันนี้ก็คือทามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มเราทาตั้งแต่แบบตอนเช้าใช่ป่ะหน้าก็ไม่ได้มันเยิ้มแต่ว่าหน้ามันแบบรู้สึกผิวมันดูแบบสุขภาพดีผิวดูแบบโกเกาหลีก็คือชอบมากทากันแดดใช่ป่ะบางตัวถ้าเกิดเป็นกันแดดอันอื่นอ่ะมันก็จะติดผมแบบมันมีความเหนียวเหนอะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือไม่ติดผมเลยดูดิเห็นป่ะก็คืออุ้ยดีมากตอนนี้กลายเป็นลูกรักเลยถ้าเกิดหมดก็จะซื้ออีกแบบเป็น10 ขวดอะตัวนี้ถ้าเกิดใครผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มี mineral oil คือไม่มีทุกอย่างที่ทุกคนแบบกลัวก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะบอกตัวที่เราใช้แล้วไม่ชอบนะคะก็คือจะเป็นกันแดดตัวนี้ซึ่งตอนที่เราใช้กันแดดตัวนี้รู้สึกว่าตรงหน้าผากอ่ะมันมีแบบผดๆขึ้นมันรู้สึกแบบอุดตันอ่ะแต่พอแบบลองเปลี่ยนกันแดดมาใช้ตัว fyne ใช่ป่ะตรงอุดตันก็หายไปเลยเหมือนกับตัวที่เราใช้แล้วไม่ชอบตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีตอนท้ายคลิปนะว่าตัวไหนจะบอกอีกทีเรื่อยๆย้ำๆๆๆไปถ้าเกิดใครมาถามว่ากันแดดตัวไหนที่ใช้แล้วโคตรชอบก็จะบอก fyne ไปนะคะต่อมานะคะก็คือจะเป็นเซรั่มกับครีมที่เราลองใช้ช่วงนี้แล้วโคตรชอบก็คือจะเป็นตัว mesoestetic นะคะอันนี้จะเป็น Meso Essence กับอันนี้จะเป็น Meso Whitening Cream ตัวนี้เป็นรุ่นสีม่วงนะคะก็คือจะเป็นรุ่นที่ช่วยในเรื่องความขาวขึ้นพวกฝ้าอะไรเงี้ยก็ช่วยได้อันนี้เรารู้สึกว่าตอนที่เราใช้แบบคู่กัน3ตัวนี้เราชอบแบบใช้คู่กันมากเพราะว่ามันเห็นผลแบบตาแตกอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันดีขนาดไหนนะเพราะว่าเราแบบป้ายยาไปเยอะมากแล้วพอใช้กัน3อันเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งอะคือสีผิวอะเฉดของสีผิวมันจะเปลี่ยนไปประมาณแบบ1เฉดเลยคือเห็นผลไวมากถ้าเกิดเป็นเรื่องรอยดำตัวนี้ใช่ป่ะเรารู้สึกว่า yellow cream อะช่วยได้มากกว่าแต่เรื่องความขาวคือแบบได้เลยตัวนี้คือแบบเฮ้ยช่วยมากช่วยได้ดีมากแล้วเราชอบ packaging เขาด้วยนะเพราะว่าแบบพอปั๊มใช่ป่ะบางทีหัวปั๊มของตัวอื่น packaging อื่นอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่ามันมีอากาศเข้าไปข้างในแต่ว่าตัวเนี้ยคือรู้สึกว่ามัน airless มากแบบสุญญากาศอากาศไม่เข้าเลยดังนั้นพวกประสิทธิภาพของครีมในขวดอะไรเงี้ยก็จะแบบสามารถคงอยู่ได้นานกว่าปกติแล้วก็ไม่เสื่อมสภาพนะคะก็เลยเป็นอะไรที่เราชอบมากอันเนี้ยน่าจะเข้าประมาณเดือนกุมภานะเข้าไทยอ่ะทุกคนลองไปตามกันดูนะถ้าเกิดใครเห็นก็คือกลายเป็น wish list เลยแล้วก็ เดี๋ยวรอแบรนด์เขาเอาเข้ามา ต่อมานะคะ ตัวที่ใช้และชอบอันที่ 3 ก็คือจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นลิปสติกของ Victoria Beckham นะ ก็คือเพิ่งซื้อมาแต่ว่าชอบมาก อันเนี้ยสีมันสวยมากเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู สีมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบอ่อนๆ แบบสีชมพูชมพูที่เราชอบเห็นปะวันนี้เราก็ทาอยู่อันนี้เลย สีมันจะแบบแจ่มและติดทนนานด้วยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีที่เห็นปะคล้ายๆกัน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเห็นปะมันจะมีความฉ่ำๆคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบลิปสติกที่มันแห้งเลย เพราะว่าเป็นคนที่ปากแตกง่ายมาก ปากแตกแบบตลอดเวลา แต่พอทาตัวนี้ไปใช่ปะรู้สึกว่าปากมันไม่แตกเลย แล้วมันติดทนด้วย ตอนนั้นเราไปกินแบบสปาเกตตี้อะไรเงี้ย ไม่หายนะลิปอะสีมันยังอยู่บนปากเราอะเราก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้ปากเราไม่โทรมแล้วมันแบบสีมันสวยชุ่มชื้นอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบกลายเป็นลูกรักอันใหม่แล้วตอนนี้นะคะ อันเนี้ยคือบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้หญิงพกไปข้างนอกได้ดีเลย เพราะว่า packaging หนักมาก packaging คือแบบเอาไว้ตีหัวคนถ้าเกิดใครเดินตามแล้วก็เอาไว้ตีหัวคนก็คือหัวแตกเลย อันเนี้ยหนักจริง ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็อาจจะเอาไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าชอบมาก อันนี้เราใช้สีเชอรี่นะ ตัวต่อมาที่เราใช้แล้วช่วงนี้แล้วแบบติดมากคือใช้ทุกวันนะคะ ก็คือจะเป็นตัว nadi ตัวนี้ของ fifty7kind ในแบรนด์เนี้ยเราชอบอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว tanu ใช่ไหมที่มันจะช่วยในเรื่องสิว แต่ว่าตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นในเรื่องแบบผดขึ้นอะไรเงี้ย ยิ่งช่วงนี้อากาศแห้งมากแบบอากาศมันไม่ค่อยดีมันหนาวหรืออะไรเงี้ยใช่ปะหน้ามันจะแบบโทรมๆแห้งๆผลิตความมันออกมาเยอะขึ้นถ้าเกิดใครหน้ามันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอใช้ตัวนี้ใช่ปะหน้ามันจะอิ่มหน้ามันจะฟูมาก แล้วก็แบบพวกผดก็ไม่ค่อยมีปัญหาหน้าแห้งอะไรเงี้ยไม่มีแล้วผิวมัน balance มาก อันเนี้ยเราจะใช้เป็นมาร์กหน้าใช่ปะพอตื่นมาตอนเช้าอะหน้ามันแบบมันแน่นขึ้นอะมันช่วยในเรื่องรูขุมขนได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่แบบรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบเด็ดจริงแล้วอ่อนโยนมากทุกคนถ้าเกิดใครใช้ก็ต้องชอบทุกคน อันนี้มันจะมีแบบออกความสีเขียวๆนิดนึงนะ เราชอบมากเอามาทำแบบเป็น night mask แล้วก็ผสมกับ tanu ประมาณ 3 หยดตื่นขึ้นมาคือแบบรู้เรื่อง คือตัวนี้ใช่ป่ะมันจะมีพวก beta endorphin ที่มันช่วยในเรื่องทำให้ผิวเราแบบไม่โทรมทำให้ผิวมันมีความสุขอะเอนโดฟินก็คือแบบเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขใช่ป่ะตัวนี้ก็คือจะมีอยู่มันจะทำให้ผิวแบบตื่นตัวแบบไม่โทรมแล้วก็เลยแบบชอบมากแล้วกลิ่นคือสมุนไพรสมุนไพรเลยนะอันนี้ไม่มีแบบน้ำหอมใดๆเลย แล้วก็มีพวก amino fatty acid เยอะมาก antioxidant คือโคตรดี แล้วก็มีประมาณแบบหลายสิบชนิดเลยอะก็คือเป็นอะไรที่แนะนำอันต่อมานะคะก็คือเป็นอันที่น่าจะเพิ่งวางขายวันที่เราลงวิดีโอนี้แหละ แต่ว่าเราได้มาก่อนเพราะว่าเราแบบคุยกับเจ้าของร้านใช่ป่ะแล้วเจ้าของร้านเขาก็แบบมาสะกิดกระซิบกระซิบเราอะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีแบบกลิ่นออกใหม่ที่มันเป็นกลิ่นในช่วงวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยก็เลยแบบขอเข้ามาเลยบอกว่าหนูขอก่อนได้ไหมแบบชอบมากคือชอบทุกกลิ่นของแบรนด์นี้เลยอันนี้จะเป็นแบรนด์ของ My Scent นะถ้าเกิดใครที่ดูคลิปวิดีโอ Best 2020 เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือจะไปติดอยู่ในคลิปวิดีโอนั้นด้วยคือมันหอมมันละมุนมากอันนี้จะเป็นแบบรุ่นในวันวาเลนไทน์ของเขานะกลิ่นมันจะแบบออกกุหลาบแล้วชื่อกลิ่นอันนี้ก็คือเป็นชื่อว่า Dearest ก็คือเป็นชื่อแบบเรียกว่าที่รักความหมายก็คือแบบที่รักอะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นมันหอมมากคือแบบเจ้าของเขา taste ดีมากเป็นคนที่ taste กลิ่นคล้ายๆกับสิ่งที่เราชอบอะแล้วก็แบบใช้ได้นานด้วยนะอันเนี้ยตอนนี้ที่เราเคยใช้อยู่มันเหลือประมาณนี้แล้วอะเป็นแบบหลักเดือนนะใช้ได้โคตรนานแล้วประมาณแบบถูกอะหลักร้อยประมาณ490มั้งถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบถูกและดีที่คนควรจะมีอันนี้คือเป็นอะไรที่ชอบมากเราซื้อไปหลายขวดมากอันนี้อยากจะแบบแนะนำทุกคนสุด ตัวแรกเลยนะจะเป็นในกลุ่มของกันแดดที่เราพูดไปตอนแรกก่อนหน้านี้ที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วแบบผดมันขึ้นหน้าผากคือรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างอุดตันอะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรแต่ว่าพอลองเปลี่ยนตัวนี้แล้วไปใช้ตัวกันแดดของ fyne ใช่ปะผิวมันก็เป็นปกติเราก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเพราะตัวนี้แหละก็คืออันนี้นะคะ Meso อันนี้จะเป็นรุ่น Light Water Anti Aging Veil นะอันนี้ก็คือจะเป็นกันแดดของ mesoestetic นี่ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบมากแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบรนด์เดียวกันแต่ว่าก็มีทั้งสิ่งที่ชอบและไม่ชอบนั่นแหละอันนี้ที่ไม่ชอบเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คืออย่างที่บอกมันผดขึ้นสองก็คือเราถ้าเกิดเป็นคนที่ผิวมันผิวผสมเงี้ยคือมันก็จะมันอะผมมันก็จะติดอะไรเงี้ยคือมันก็จะไม่สบายหน้าระหว่างวันเพราะว่ามันไม่ค่อยซึมมันจะมีความมันเยิ้มนิดนึงระหว่างวันเราก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะในเรื่องกันแดดเขาก็กันแดดได้ดีมากเขาสามารถกันแดดได้หลายรังสีมากๆใช่ป่ะแล้วก็ไม่ทำให้หน้าแบบฝ้ากระเพิ่มขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ชอบอย่างที่บอกก็เพราะว่ามันแบบผดมันขึ้นตรงหน้าผากมันอุดตันแล้วก็เลยแบบ no say no ไปแต่ว่ากันแดดของ mesoestetic เขามีหลายรุ่นนะไม่รู้ว่ารุ่นอื่นจะเป็นยังไงนะเพราะว่าเรายังไม่เคยลองใช้เลยเราเคยลองใช้แค่รุ่นเนี่ย Light Water Anti Aging Veil ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อาจจะแบบผิวแห้งอะไรอย่างงี้ก็น่าจะชอบนะหรือว่าใครที่แบบล้างหน้าสะอาดอะไรเงี้ยเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบล้างหน้าแบบเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่โดนเท่าไหร่ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงของ mesoestetic เหมือนกันนะคะเป็นแบรนด์เดียวกันแต่ว่าอันนี้ที่ไม่ชอบก็เพราะว่ามันควบคุมทิศทางไม่ค่อยได้มันจะเป็นหัวสเปรย์เหมือนกันใช่ปะแต่พอฉีดอะคือมันจะไปโดนตรงแบบผมหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ผมแบบเหนียวแล้วจับกันเป็นก้อนมากเหมือนกับไม่ได้สระผมมาแบบประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะคือถึงแม้ว่าเราจะทำแบบเนี้ยปิดผมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็ฉีดคือมันก็ไม่สามารถแบบควบคุมทิศทางได้แล้วยังไงมันก็แบบไปเปิดสักตรงนึงของผมซึ่งผมมันทำให้แบบผมมันมันอะและอย่างหนึ่งของอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะฉีดให้ดูเนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันกระจายแบบไปไกลมากนี่แบบเปิดแถวนี้หมดเลยอะ เนื้อเขาก็จะกลายเป็นแบบนี้ แต่เราชอบ texture เขานะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองฟังเสียง texture ของมันดู มันจะเป็นเหมือนวิปปิ้งครีมไม่ชัวร์ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะ แต่ว่ามันจะแบบแตกตัวอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นน้ำน้ำมันจะมีเสียงเหมือนฟองอะฟองมันกึบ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 อะซ่าซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราอะชอบ texture เขาแต่ว่าไม่ค่อยชอบเนื้อเขาเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ผิวแห้งอะน่าจะชอบตัวนี้เลยนะ เพราะว่ามันแบบมันเติมความชุ่มชื้นมันค่อนข้างมันนิดหนึ่งตัวต่อมาอันนี้เป็นสิ่งที่เคยชอบมาก ก็คือจะเป็น laneige Lip Sleeping Mask นะตัวนี้ทำไมถึงไม่ชอบแล้วก็คือพอใช้แล้วมันแบบรู้สึกว่ามันปากแตกอะคือก่อนหน้านี้ที่เคยใช้ใช่ป่ะจะดีมากคือทาไปคืนเดียวตื่นมาปากชุ่มชื้น ปากนุ่มแบบเรียบเนียนกริบมากใช่ป่ะแต่ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนสูตรหรือเปล่าหรือว่าปากเรามันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใช้ตัวนี้เราก็เลยแบบปากมันแตกคือมันไม่ได้ช่วยให้มันเติมความชุ่มชื้นได้เท่ากับอันเดิมอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ไม่ชัวร์ว่ามันน่าจะเป็นที่ปากเราด้วยหรือเปล่าเราก็เลยงงเหมือนกันตัวนี้ก็งงๆนิดนึงตัวสุดท้ายที่เราไม่ค่อยอินนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ apotcare ตัวนี้จะเป็น Eye Cream ของ apotcare ที่เราไม่ชอบเลยก็เพราะว่าพอทาไปบนเปลือกตาเปลือกตาเรามีความบางนิดนึง <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบแสบๆแล้วมันทำให้แบบเปลือกตามันดูแดงๆนิดนึงอะเราก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตาเราแบบบางนิดนึงเราก็เลยไม่ค่อยอินกับตัวนี้เท่าไหร่มันเป็นรุ่นแบบ anti aging นะเราก็เลยไม่รู้ว่าพอใช้ไปนานๆแล้วริ้วรอยหรืออะไรอย่างงี้มันช่วยไหมเพราะว่าพอใช้มาพักนึงแล้วรู้สึกว่า <laughs> มันค่อนข้างแสบแล้วมันยิบแล้วมันคันแล้วมันมีความแดงคล้ายๆกับอาการแพ้นิดนึงแต่ผิวไม่ได้สากนะก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เมื่อกี้มีสิ่งที่ใช้และชอบอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเราลืมพูดไปเดี๋ยวขอมาพูดตอนนี้เลยละกัน ก็คือจะเป็น erb นะคะ อันนี้จะเป็น hand cream ของ erb ที่เราชอบตัวนี้เพราะว่ามันเติมความชุ่มชื้นได้มือมันไม่ได้แบบสากแห้งหลังจากที่ใช้แอลกอฮอล์แต่ว่าอันเนี้ยที่เราชอบเพราะว่ามันไม่มันเลย ถ้าเกิดเป็น hand cream อันอื่นอ่ะคือพอทาแล้วมันชุ่มชื้นจริง แต่ว่าพอสักพักหนึ่งไปเล่นโทรศัพท์เล่นคอมอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันเหนียวแล้วมันแบบมีความติดหน้าจอแบบมันอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยชอบแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันซึมแล้วมันแบบไม่ได้ทำให้มือมันมือเยิ้มเลยสามารถไปเล่นโทรศัพท์ได้แบบไม่เป็นคราบอ่ะแล้วก็จับนู่นจับนี่ได้สบายอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบมากแล้วก็กลิ่นหอมมาก มันจะเป็นกลิ่นแบบมะพร้าวน้ำหอมแบบใครดมก็หอมผู้หญิงผู้ชายคนมีอายุหน่อยอะไรอย่างงี้ก็น่าจะต้องชอบมาก อันนี้คือแบบดีดีมาก ก็มีประมาณเท่านี้นะ สิ่งที่ตอนนี้เราใช้แล้วแบบชอบมากกับสิ่งที่ใช้แล้วคือแบบ no no อะไรอย่างเงี้ยก็ขอจบคลิปวิดีโอกันไว้เท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้มาเจอกันอีกแล้วก็จะได้เป็นแบบเพื่อนคุยกันไปยาวๆ เราชอบเราแบบคิดถึงทุกคนมาก ทุกคนสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยเล่นกันได้เลยนะ ถ้าเกิดใครคอมเมนต์ก็คือจะรู้เลยว่าเราอ่านทุกคอมเมนต์เราตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ก็ไปกันแล้วนะคะบ๊ายบาย ถ้าเกิดมีอะไรอยากป้ายยาเราก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตามทุกคนเหมือนกันนะ ไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย